สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะให้มาดูบรรยากาศก่อนลอยกระทงนะครับ นี่ครับ สำหรับที่ลอยกระทงคืนนี้ เขามีโต๊ะ มีทำที่เดินลงไปในน้ำได้ ให้คนมาลอยกระทงคืนวันนี้ครับ คืนนี้ มีร้านค้ามาเตรียมพร้อมแล้วครับ ตอนนี้ขณะนี้เวลา 8 นาฬิกานะครับ 8 โมงครึ่ง 8 โมงเช้า เดี๋ยววันนี้จะให้ดูเป็นหลายๆ ที่ครับ อันนี้ติดถนนใหญ่ครับ นี่ครับ ถนนสุขุมวิทหมายเลข 3 ครับ เส้นนี้ไปบางปะกงนะครับ ตอนนี้อยู่เคหะบางปูครับ นี่ก็จุดที่ 3 ครับ สำหรับลอยกระทงคืนนี้ครับ เป็นคลองน้ำตรงข้ามกับฟาร์มจระเข้สมุทรปราการนะครับ ตรงนี้ ตอนเย็นนี้คนเยอะมากครับ นี่ครับ เป็นที่กว้างเลยติดถนนหมายเลข 3 นะครับ เส้นนี้จะไปคลองด่าน หรือไปฉะเชิงเทรา ไปบรรจบกับถนนหมายเลข 304 ครับ นี่ครับ เขามีสะพานมีอะไรไปข้างล่างให้คนได้ ลงมาลอยกระทงด้วยครับ มีเจ้าหน้าที่กำลังทำความสะอาดครับ นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่ยังไม่มีที่ไปลอยกระทงคืนนี้นะครับ มาที่นี่ได้เลย ตอนเย็นนี้คนเยอะมากครับ ตรงนี้จะเป็นตลาดเต็มไปหมดเลยครับ สำหรับลอยกระทงค่ำคืนนี้ครับ นี่ก็มีเจ้าหน้าที่เทศบาลก็จะมาอำนวยความสะดวกและทำที่ให้มันสวยครับ สำหรับลอยกระทงครับ โอเคนะครับ เจอกันคืนนี้ครับ สำหรับลอยกระทงครับ มีเจ้าหน้าที่เข้ามาแล้วมาทำความสะอาดครับ คืนนี้ก็จะเต็มไปด้วยลอยกระทง ประดับประดาไปด้วยกระทงเต็มผิวน้ำและเต็มพื้นนะเต็มพื้นผิวน้ำเลยครับ เป็นแม่น้ำครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้เอาคลิปลอยกระทงเย็นนี้มาฝากครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ